ผีน้อย-กบไชโยพ่นพิษ อัพราคาหวยใบพุ่งแตะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลอตเตอรี่มีรูปผีน้อยกบไชโย ขยับราคาพุ่งสูงแตะใบละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผู้ค้าแม่ค้า จัดแยกขายในแผง หลังป้าน้อยเผยทริคเลือกซื้อจนถูกรางวัลที่หนึ่ง หลังจากนางสาวเปรมจิต เชิดชูหรือป้าน้อย พนักงานแม่บ้านของห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม หมายเลข สองศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม จำนวนหนึ่งใบ รับเงิน หก ล้านบาท เปิดเผยถึงความเชื่อที่ทำไมมีโชค มีลาภว่า ให้ดูฉลากใบที่มีตัวการ์ตูนเป็นรูปผีน้อยหรือกบไชโย ที่มีอยู่ในฉลาก เนื่องจากเคยดูคลิปใน ติ๊กต็อก ที่มีคนบอกในคลิปว่าลอตเตอรี่ที่มีรูปผีน้อยกับกบไชโยจะถูกรางวัลตามข่าวที่เคยนำเสนอไปแล้วนั้น ความคืบหน้าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม แผงสลากย่านถนนวิภาวดีพบว่าผู้ค้าบางรายจะแยกสลากที่มีรูปตัวการ์ตูนผีน้อยกับกบไชโยออกมาไว้ต่างหากพร้อมกับขึ้นราคาไปสูงถึงใบละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผู้ค้าบางรายไม่ได้แยกไว้ แต่ถ้ามีลูกค้าซื้อก็มักจะพูดติดตลกว่าขอตรวจดูก่อน มีผีน้อยกับกบไชโยหรือไม่เนื่องจากขณะนี้ราคาขยับพุ่งสูงเป็นอย่างมาก หลังจากป้าน้อยถูกรางวัลที่หนึ่ง จากสลากรูปดังกล่าว แต่ผู้ซื้อสลากบางรายก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นความจริง โดยระบุว่าคนจะถูกหวย ซื้ออะไรมันก็ถูก สำหรับราคาหวยใบเดียวกันนั้นทุกแผงจะขายที่ราคาร้อยบาทเนื่องจากผู้ค้าอ้างว่าไปรับมาก็ต้นทุน เก้าสิบสี่ บาทกว่าแล้ว ส่วนหวยชุดสองใบจะอยู่ที่ สองร้อย บาท หากเป็นเลขดังก็จะขยับราคาขึ้นไปตามลำดับ ส่วนหวยชุดห้าใบ ราคาขยับพุ่งไปที่ เจ็ดร้อย บาท จากเดิมเคยอยู่ที่ ห้าร้อย ถึง ห้าร้อยห้าสิบ บาท โดยผู้ค้าอ้างว่าขณะนี้รวมชุดห้าใบยากมากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจาก เดลินิวส์ ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ ช่วยกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ